สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Topology นะคะ เพื่อทดสอบข้อมูลที่ผิดพลาดค่ะ อันดับแรก Connect Folder ค่ะ ไปที่ Topology ค่ะ คลิกขวา New Personal Geodatabase ค่ะ ในการสร้าง Personal Geodatabase สร้างได้เพราะว่าข้อมูลของเราน้อยค่ะ ตั้งชื่อใหม่นะคะ เป็น Topology ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สร้าง Feature Dataset โดยที่คลิกขวาที่ Topology ค่ะ New ค่ะ Feature Dataset ค่ะ ตั้งชื่อว่า Topology กด Next ค่ะ แล้วก็เลือกโซนเวลาค่ะ เป็น ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด นะคะ หลังจากนั้นคลิกขวาที่ Feature Dataset ค่ะ ไปที่ Import ค่ะ แล้วก็ Feature Class Single ค่ะ ตรง Input Feature ให้นำข้อมูลป่าไม้มานะคะ ก็คือ Forest ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อตรง Output Feature Class ว่า F underscore topo ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นคลิกขวาที่ Topology ค่ะ ตรง Feature Dataset ค่ะ คลิกที่ Import ค่ะ ไปที่ Feature Class Single ค่ะ Input เราจะนำข้อมูลถนนเข้ามานะคะ ก็คือ Road ค่ะ ตรง Output นะคะ ให้ตั้งชื่อว่า R underscore topo ค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกขวาที่ Feature Dataset ค่ะ New ค่ะ Topology ค่ะ กด Next ค่ะ กด Next ค่ะ กดติ๊กเลือก Feature Class สองอันนี้นะคะ ก็กด Next ค่ะ จัดเรียงความสำคัญนะคะ ให้ถนนเป็นสองค่ะ ป่าไม้เป็นหนึ่งค่ะ กด Next ค่ะ กด Add Route ค่ะ แล้วก็ตรง root นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น must not have dangle นะคะ กดโอเคค่ะ กด next ค่ะ กด finish ค่ะ กด yes ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ลาก topology underscore topology มาที่ table of content ค่ะ มันจะแสดงผลที่จะมีพื้นที่ที่ overlay แล้วก็ gap ค่ะ คือช่องว่างของ polygon นะคะ เราจะซูมดูกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเส้น line error ค่ะ ให้เราคลิกขวาที่ topology underscore topology ค่ะ ไปที่ property ไปที่ error แล้วก็มาที่ generate summary ค่ะ มันจะแสดงวิธีดูจุดที่ error ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เราก็จะมาที่ editor ค่ะ start editing ค่ะ ให้เลือกจุด vertex ให้ตรงกับเส้นหลักค่ะ นี่ค่ะ ก็จะหายไปแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ